สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเช่นเคยครับ Jetkoth Channel ครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Marvel Super War นะครับ เกมนะ แนว mobile นะครับ ซึ่งช่วงนี้ ผมจะบอกกับช่องนี้ว่าผมไม่ได้เล่น อาร์ วี ครับ ผมเลิกเล่น อาร์ วี แล้ว นะ ก็ใครที่เห็นผมเล่น อาร์ วี นะ มันไม่ใช่ช่องผมนะ ผมเลิกเล่น อาร์ วี แล้วนะครับ วันนี้ก็มาเล่นเกม ไม่ถือว่าใหม่นะ มัน เก่าๆอยู่นะ คือช่วง คือช่วงที่ไม่ได้ลงคลิปเนี่ยคือ แต่ว่าไอเยอะเป็นพิเศษนะครับ เป็นอะไรไม่รู้ไอชอบไอ ไอไปไอมาอย่างเงี้ย มีบางคืนก็บางวันก็ไม่ได้นอนครับ ไอไอ แต่ตอนนี้ก็ หายหน่อยก็เลยมาทำคลิปครับ เพราะว่า ไม่ได้ทำคลิปมาเดือนกว่าแล้วอะนะครับอย่าคิดว่าผมหยุดทำนะ ผมไม่ได้หยุดทำนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นตัวของ เล่นตัวไหนเยอะไอเงินหรืออันนี้ดิ มาเล่นไอแมนนะครับ เป็น jungle นะ แล้วก็กับ ตัวของ เคลื่อนที่ในพริบตาครับ ล็อกฮีโร่ครับ มี skin ให้เลือกนะ แต่ผมไม่ได้โหลดโมเดล ทรี ดี นะ <coughs> มันกินเมมช่างเถอะ นะ ก็จะไม่ได้สาย jungle กันนะ ไปดูกัน รอดูในเกมกันเลย นะเอาละครับ เรามาอยู่กันในเกมแล้วนะ ไม่รู้ skill เป็นไง เจอขอกราฟิกนะครับ เป็นต่ำ อัตรา frame rate สูงเปิดนะครับ เปิดมา frame rate สูงนะ ก็จะเลื่อนๆหน่อยนิดนึง ก็จะควงได้ นะครับ เราก็ ลองฟาร์มป่าขึ้นเป็นปืนกันนะ มาแล้วเสร็จแล้วก็ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่า ตีพลังงานครับ พลังงานเราก็ขึ้นนะครับ แล้วก็ผสมนี่นะครับ ขึ้นไปนี้นะ แสงแห่งความจริงนะ ขึ้นไปเลย แล้วพอตอนนี้ตีเป็นพลังงานนะ ไม่ได้ตีเป็นกายภาพหรือเป็นเวทนะครับ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ
First K O.
เราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ ปึ๊บเราก็จืด
Has been defeated.
ตีฟาร์มไปก่อนนะครับ ไม่มีอะไรมาก ช่วงแรกก็ฟาร์มไปก่อนนะ ทีนี้โอ้ย คิดว่าอีกแล้ว ไอแมนเนี่ยตัวน้อยเล่นอีกตัวหนึ่งนะ ตัวที่ฟาร์ม ได้ดีเหมือนกันครับ <coughs> แต่ว่าเกมนี้ รู้สึกว่า มันจะฟาร์มฟาร์มช้านิดนึงนะ ปึ๊บโอเคครับ เติมเสร็จแล้วเราก็ อุ้ย แล้วนะ นี่ฟาร์มครบแล้วนะครับ ปึ๊บไป มาล่างครับ ไม่ใช่โอ้ย เล่นยากมันมีตัวหนึ่งนะ
An ally hero has been defeated.
วันนี้เราขอถอยกันนะครับ การถอยแล้วก็ ตีคลิปแล้วก็ไปเลนกลาง <coughs> ไปเลนกลางแล้วครับ ปั๊บเคลั่นแมนละ อุ้ย ปึ๊บครอบคลุม น้ำแข็ง สวยครับ
An enemy hero has been defeated.
ตอนนี้เราไปเล่นเป็น support ได้นะแต่ว่า เล่นป่าก็เก่งเหมือนกันนะครับ ให้ออกของเป็น item พลังงานเหมือนกับไอรอนแมนเลย แต่แต่จะครอบคลุมดีกว่านะครับ ฟาร์มไป ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ฟาร์มไปเลยฟาร์มไปเรื่อย กลางโดนครับ ช่วยกลางก่อน
An enemy hero has been defeated.
อุ้ย อืม
An enemy turret has been destroyed.
Enemy hero missing.
ฟาร์มต่อครับ อัพ skill หนึ่งนำนะ กำลังไอแมนนะครับ ไอรอนแมนเนี่ยก็อัพหนึ่งเหมือนกัน
Double K O. Amazing.
Attention!
An enemy turret has been destroyed. Quadra K O. Incredible! Rampage! An enemy turret has been destroyed.
โจมตีครับ อันนี้ปึ๊บฉีดสวย
Amazing!
สวยครับ
Nice assist.
ตี ป้อมไป
Double K O.
double kill
Legendary! Incredible! Shut down.
จบครับ นะเกมมันก็จะแนวๆนี้ เกมนี้แต่ว่า ก็มีหลายคนทำรีวิวไปแล้วนะครับผมก็ทำรีวิวทีหลังนะ เพราะว่าผมไม่สบายนิดหน่อยก็เลย มาทำย้อนหลังครับก็ตอนนี้ก็ใกล้มันใกล้จะหายแล้วนะ ก็เลยมาทำคลิปนะครับเผื่อแบบว่าคนคิดว่าเราไม่ได้ทำคลิปนะ โอเคครับนี่ก็ ฝากไว้นะสำหรับใครที่ชอบเล่น เกม อาร์ วี นะคือถ้าคุณเลิกเล่น อาร์ วี แล้วก็มาเล่นเกมนี้ได้นะครับ ชื่อว่า Marvel Super War นะก็โหลดกันมาเล่นได้ แล้วมันก็จะมีเกมนะครับอีกเกมหนึ่งครับที่กำลังจะเปิดตัวคือ แอล แอล Mobile ครับก็สามารถ โหลดมาเล่นได้นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดให้เล่นนะ เขากำลังพัฒนาตัวเกม แอล แอล Mobile นะครับ สำหรับวันนี้ช่อง Jetkoth Channel ก็ต้องขอตัวลาหน่อยวันนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับเจอกันครับบ๊ายครับ